สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ แอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ๆกันค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เราก็จะนำใบตองมาพับเป็นชุดกลีบแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆหันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวเลยค่ะ จากนั้นก็ม้วนให้เป็นลักษณะนิ้วบายศรี สุดความยาวของปลายใบตอง เพื่อนๆก็ใช้แม็กเย็บได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะทำการห่มลำดับชั้นทั้งหมดสองชั้น หันใบตองไปในทิศทางเดิม วางนิ้วบายศรีตรงกึ่งกลางเว้นระยะตามเหมาะสม พับเฉียงฝั่งขวา โค้งมาด้านในและยกมุมให้กว้างออกเล็กน้อย ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปชั้นที่สองก็จัดระยะให้ได้ตามที่เราต้องการเช่นเดิม จากนั้นก็พับแบบเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆเย็บแม็กได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้น และใบตองแผ่นสุดท้าย หันสีด้านนวลเข้าหาตัว ฝั่งแข็งหันไปทางขวาหาจุดกึ่งกลางพับเฉียง โค้งให้อยู่กึ่งกลางฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ นำกลีบแรกวางตรงกึ่งกลางจัดระยะตามที่เราต้องการ ใบตองด้านขวาโค้งมาด้านในและยกมุมให้กว้างออก ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็เย็บแม็กและตัดเก็บมุมค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบแรกในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่หนึ่ง ให้เพื่อนๆจัดเรียงมุมกลีบตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ และจำนวนในการพับกลีบนะคะ ปาก็จะไม่เน้นให้ว่าจะต้องพับทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ ซึ่งตามที่เห็นในคลิปนะคะ ในส่วนของความกว้างของฐานกระทง ปาจะเลือกใช้อยู่ที่ขนาด ห้า นิ้วครึ่ง แล้วในส่วนของขนาดการตัดใบตองทุกๆขนาดในคลิปนี้เลยค่ะ เพื่อนๆปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้การประกอบกลีบชั้นแรกในรูปแบบนี้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการในทำในส่วนของการพับดอกกุหลาบใบตอง แนะนำให้นำใบตองไปผึ่งลมให้อ่อนก่อนนำมาพับ ใช้ทั้งหมด สาม แผ่นค่ะ หันสีด้านนวลไปฝั่งตรงข้าม ฝั่งแข็งชี้ลงนะคะ เว้นความยาวของก้านหนึ่งนิ้วแล้วพับหักมุมไปทางด้านหลัง มุมด้านซ้าย พับไปทางด้านขวา บนพับลงมาทับด้านล่าง หมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาสองรอบให้เป็นเกสรเล็กๆค่ะ จากนั้นบังคับมุมด้านบนนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมและพับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา ทำแบบเดิม พับหักมุมไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวา ทำในรูปแบบนี้ละค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่ สาม นิ้วนะคะ เมื่อปลายใบตองเหลือระยะตามที่ต้องการแล้ว ต่อไปเราทำการต่อปลายใบตองค่ะ ด้วยวิธีการตัดตรงฝั่งของมุมด้านแข็งให้เป็นมุมเฉียงเล็กน้อย แล้วสอดปลายแนวเส้นนะคะให้ขนานกันค่ะ จากนั้นก็พับหักมุมไปฝั่งตรงข้ามในรูปแบบเดิมและหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวา ทำแบบเดียวกันไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่ สาม นิ้วเช่นเดิม ถ้าในส่วนของปลายใบตองเขาโผล่ออกมานะคะ เพื่อนๆก็พับแล้วซ่อนเก็บมุมเข้าไปด้านในได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความถนัดในการพับค่ะ เมื่อปลายใบตองเหลือความยาวตามที่ต้องการแล้วต่อไปนะคะ เราก็ต่อปลายใบตองเช่นเดิมค่ะ เป็นใบที่สาม จากนั้นก็พับหักมุมแบบเดียวกันนะคะ เมื่อปลายใบตองใบสุดท้ายนะคะ เหลือความยาวตามระยะที่เราต้องการแล้ว ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการเก็บมุมใบค่ะ ด้วยวิธีการ หันตรงส่วนของก้านเขาขึ้นเลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นพับหักมุมตรงส่วนนี้นะคะ เข้าไปหาฐานคอดอก พับหมุนวนไปให้ครบสองรอบ เสร็จแล้วบีบปลายใบตองให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะตัดก้านออกให้เหลือความยาวไว้เล็กน้อยในรูปแบบนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆนำในส่วนของไม้จิ้มฟันหักครึ่ง สอดเข้าไปด้านหน้าดอกค่ะ จากนั้นก็ดันเข้าไปให้ลึก ซ่อนตรงส่วนของมุมด้านบนลงไปเพื่อความสวยงาม ก็จะได้ในส่วนของการทำดอกกุหลาบใบตองในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีการประกอบมุมดอกกันเลย ในการจัดมุมดอกนะคะ ปาก็ตกแต่งให้อยู่ระหว่างกึ่งกลาง เพื่อนๆจะใช้ในส่วนของ เอ่อ จำนวนดอกเท่าไหร่ หรือว่าจะปักเป็นแนวหงาย แนวเฉียงตามแบบในคลิปก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ และต่อไปนะคะ ก็ตกแต่งด้วยในส่วนของธูปและเทียน และปิดทับด้วยดอกไม้อีกหนึ่งชั้นค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ